More challenges accessing these basic goods during COVID nineteen.
Vocab and grammar testing.
Mm-hmm.
A lot of the vocab there.
คือทีมงานแกงแหละข้อเนี้ยก็คือตั้งใจส่งมาแกงเวอร์ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เมืองบาธประเทศอังกฤษ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู Bath College กันนะคะ เป็นโรงเรียนที่สอน Foundation สำหรับปูพื้นฐานให้กับน้องๆ เนี่ยที่เตรียมตัวที่จะเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยเนาะ ที่นี่เนี่ยเป็นโรงเรียนที่สอน International Foundation Year นะคะ หรือว่า I F Y เนาะ เป็นหลักสูตร หนึ่ง ปีนะคะสำหรับเตรียมตัวเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัย ซึ่งโดดเด่นมากในเรื่องของ Academic ต่างๆ เพราะว่าตัว University of Bath เองที่ Bath College เนี่ย under อยู่ โดดเด่นมากในเรื่องของการเรียนในเรื่องของความ Academic นะคะ Psychology ดังมาก ๆ ที่ U of Bath หรือว่าไม่ว่าจะเป็นด้านสาขา Science สาขาแบบ Chem Engineering หรืออะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างดังนะคะ และที่ popular สุด ๆ ก็คือ Business ก็คือเด็กโกยูนิมาเรียน สิบ แปด คนคือ Business แล้ว เพราะว่า School of Management ของที่ Bath เนี่ยคือดัง แล้วคนแข่งกันเข้าเยอะมาก จริง ๆ ถ้าเอ่ยชื่อ University of Bath เนี่ยพี่เชื่อว่าเป็น U ในฝันของเด็กไทยหลาย ๆ คนเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่เมืองเขาก็มีความอังกฤษ อังกฤษ มหาลัยก็ดังดังติด U ก็ top top แถมปีล่าสุดเนี่ย สองพันยี่สิบสาม ยังได้รับโหวตเป็นมหาลัยที่ดีที่สุดด้วย ซึ่งถ้าเราได้มาเรียนที่ Bath College ตรงเนี้ยเขาเคลมว่าเหมือนว่าขาข้างหนึ่งได้เข้าไปอยู่ใน University of Bath แล้ว จริง ๆ แล้วถ้าใครจำได้เนี่ย พีทกับมาธาเคยมารีวิว University of Bath แล้ว มีพาทุกคนมาดู Bath College แบบวับๆแวมๆนิดๆหน่อยๆกันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้พีชจะพาทุกคนไปดูcampus กัน และเนื่องจาก Bath College เนี่ยเป็น college ที่เตรียมเข้าสู่มหาลัย วันนี้เราก็เลยจะชวนเพื่อนๆจาก Bath College เนี่ยมาลองทำข้อสอบภาษาอังกฤษเข้ามหาลัยของเด็กไทยกัน รวมถึงเดี๋ยวเรามาเมาส์มอยกันนะคะ เขามีดีอะไรทำไมเรียนที่ Bath College ถึงเป็นทางลัดที่จะเข้า U Top ได้ ไปจ้ะ มาเหตุผลข้อแรกที่ทำไมเรียนที่ Bath College แล้วถึงเป็นทางลัดเข้า U Top อย่าง University of Bath ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนจะมาเรียนที่นี่เนี่ย ก็คือ class Foundation Year เนาะซึ่ง Foundation ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นปีปรับพื้นฐาน จริงๆ ถ้าเทียบเป็นชั้นปีแล้วอะมันก็เหมือนกับปีหนึ่งที่ไทยทุกคน เพราะว่ามหาลัยที่อังกฤษเนี่ยเรียนแค่ สาม ปีนะคะ ก็รวมเป็น สี่ ปีเท่ากันกับที่ไทย เพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาแน่นอน ก่อนที่ทุกคนจะมาเรียนเจ้าตัว Foundation เนี่ยเราก็จะต้องเลือกคณะเลือกสายที่เราอยากจะ progress ไปเนาะเหมือนเวลาเราเข้ามหาลัยปกติเนี่ยแหละใน หนึ่ง ปี Foundation เนี่ยเราก็จะได้เรียนพื้นฐานของสายนั้นๆนะคะ ถ้าเราเลือกเรียน Foundation ที่ college อื่นๆ ที่ไม่ได้ผูกโดยตรงกับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะได้เรียนพื้นฐานเกี่ยวกับวิชานั้นๆ แบบกว้างๆ อย่างเช่นเราเรียน Foundation in Business เรียน Foundation in Science หรืออะไรเงี้ยเราก็จะเรียนเนื้อหาพื้นฐานวิชาแบบกว้างๆหวานๆไป ถ้าเรียนที่ Bath College เนี่ยตัวเนื้อหาของตัว Foundation Year ตัวเนี้ยก็คือไม่ว่าจะในวิชาไหนๆเนี่ยเขามีการออกแบบให้โดยเฉพาะสำหรับไปต่อยอดเข้ามหาวิทยาลัยบาธอยู่แล้วนะคะ ทุกคนและในส่วนของ Science Lab อันนี้เป็นแบบ newly refurbished lab และนี่คือแอนโทนีนะคะทุกคนแอนโทนีบอกว่า lab นี้เนี่ยก็คือมักจะใช้ ฉันเริ่มกลัวฉันควรปล่อยแอนโทนีไว้ แต่ว่าใดๆก็คือแลบนี้เนี่ยมักจะถูกใช้สำหรับฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะ ตามสไตล์โดยทั่วไป Jess, what are you doing with Anthony?
Dissecting poor Anthony.
อ่าฮะกระดูกจ้ะแม่ คือตอนนี้เริ่มพิศวงแล้วว่าในแลบเนี้ยในแต่ละตู้อะมีอะไรบ้าง เอาเป็นว่าเราจะเลิกเปิด คือตั้งแต่เราเปิดตู้นั้นแล้วเราเจอหนูดองอะเราก็รู้สึกว่าในตู้อื่นๆอะเราไม่อยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้าง ถ้าใครอยากรู้ก็มาเรียนที่ Bath College ละกัน แต่สิ่งหนึ่งที่มันจึ้งจับใจจูคืออะไรเดินมาตรงนี้แม่ วิวคือเกินมาก แล้วทำไมแสงจ้าอยู่ แสงสวยมาก ไม่แน่ใจว่าเด็กที่เรียนวิชา Science จะม่วนจอยขนาดไหน แต่รู้ว่าถ่ายรูปลง ไอ จี สวยแน่นอน ฉันควรถ่าย thumbnail ตรงนี้เลย และเป็นอีกครั้งที่ใน campus ของโรงเรียนที่เนี่ยก็คือจะมีประตูเป็นลาน Wow a huge thermometer เฮ้ย เป็น quote ดีๆ คำนี้เป็นคำที่พีชชอบมาก เป็นคำภาษาอังกฤษที่ดีมาก integrity นี่คือความหมายเลย คือการเป็นคนดี คือทำสิ่งที่ถูกต้อง ตอนที่ไม่มีคนดู ไม่มีผลประโยชน์ ไม่มีอะไร นั่นคือ integrity โดยอานนท์ ซึ่งอานนท์คือใคร ห้องสมุดของ college เองก็คือยิ่งใหญ่นะ มีส่วนด้านบนนี้ โต๊ะสูงให้นั่งทำงาน มีโต๊ะกลุ่ม มีโซฟา มีคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนั้น ที่แบบให้มานั่งทำงานได้ อย่างเก๋ อย่างเลิศ โคตรดี โคตรร้าย โคตรอันตราย Classroom คือใหม่ modern สุดฤทธิ์มาก ทุกคนคะก็คือที่ Bath College เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ สอง ตึก ก็คือโรงเรียนอะใหญ่อยู่ ไม่ใช่ college เล็กๆ ไก่กาเลยแม่ ก็คือเนี่ยเรามีตึกนี้หนึ่งตึก เสร็จแล้วเราก็มีตึกนี้นะคะ ก็คืออยู่ในรั้วเดียวกัน เสร็จแล้วหอทำไม หออยู่ตรงนี้ และตรงนี้ก็คือในส่วนของ cafeteria นะคะ ก็คือเป็น area ที่ให้มาทานข้าวแหละใน college เนาะแล้วก็จะมี cold food และต่างๆ แซนด์วิชใดๆ grab and go อุ่นเอยใดเอยนะคะ แล้วก็ใดๆตรงบาร์ขนมกรุบกรับนุบนับแหละง่ายๆ อุ๊ย อันนี้น่ากินมากอะไรวะอันถึงช่วงเวลาของการชิมอาหารกลางวันของที่นี่กันค่ะ Uh, yes, please, yeah, sure, thank you.
Thank you.
และนี่คือข้าวเที่ยงค่ะทุกคน มาลองชิมสิ่งนี้กัน สัมผัสได้เลยอะว่าที่เนี่ยไม่ใช่ที่ที่เด็กนักเรียนที่เนี่ยจะกินข้าวกัน college มันอยู่กลางเมืองมาก แล้วคือเดินออกไปสามก้าวก็คือมีร้านอาหารให้เลือกแบบเป็นร้อยอะใดๆเราก็จะไม่ทิ้งคอนเซปต์ว่าเรามาแล้วเราก็ต้องมาชิมมาลองให้ทุกคนดูกัน เพราะฉะนั้นหอมอยู่ว่าไม่ได้ ไก่อร่อยเคยกินไก่ Chicken Select ของ แมคโดนัลล์ป่ะ อันนี้คือสิ่งนั้น ผักสลัดกูคือเศร้าที่สุดในโลกใบนี้เพราะมีแต่ก้าง ชอบสิ่งนี้เป็นความอังกฤษเขาเรียกว่า potato wedges มันเป็นกลีบๆอย่างเงี้ยเป็นก่อนที่เราจะไปแยกย้ายกันไปกินนะคะ ทุกคนลองสิ่งนี้ คุณยายที่บาร์ก็คือขายไม่หยุดว่ามันเหมือนเป็นพายผลไม้ที่ข้างในมีแยมแล้วเป็น layer ของอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพอตัดปุ๊บก็ไม่เห็นอะไรข้างในอยู่ดีอะ It's nice, but it's like puzzling. พวกขนมของหวานที่กินกับชา กินกับกาแฟอะไรเงี้ย ไหนคาเฟ่ไม่มีใครได้ยินกูหรอกตอนนี้เสียงขยับโต๊ะดังมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนในความที่เป็นทางลัดเข้า U Top แบบนี้มันก็มีความตึงในการรับเข้าเองของเขาอยู่ ภาษาเนี่ยก็จะต้องถึงเกณฑ์ด้วยเนาะที่ ไอ เอลส์ ห้าจุดห้าถึงหก ขึ้นไปต้องถึงเท่านั้น แต่ข้อดีก็คือเจ็บแต่จบนะคะทุกคนก็คือพอเข้ามาเรียนที่ Bath College แล้วเนี่ยตอนจังหวะที่จะต่อไปเข้าที่ University of Bath เนี่ยก็คือไม่ต้องสอบ ไอ เอลส์ ใหม่แล้วนะคะ ทุกคนแล้วตอนที่พีทบอกว่าถ้าเรามาเรียนที่ Bath College เนี่ยถึงแม้ว่าจะมาปรับพื้นฐานแต่ว่าเหมือนขาข้างหนึ่งได้ก้าวเข้ามาใน U of Bath แล้วเนี่ยคือไม่เกินจริงขาข้างหนึ่งหรือตอนนี้สองข้างก็คือก้าวเข้ามาใน U of Bath แล้วจริงๆ เพราะว่าเด็กที่มาเรียน Foundation ที่ Bath College เนี่ยคือสามารถเข้ามาใช้ Facility ที่ U of Bath ได้เลยนะคะ ซึ่ง U of Bath เนี่ยเป็นอีกหนึ่งมหาลัยที่มีห้องสมุดที่ใหญ่มากทุกคนถ้าเผื่อใครที่มาเรียนที่ Bath College แล้วรู้สึกว่าห้องสมุดหรือที่อ่านหนังสือหรือ Common Area ที่ College ไม่พอ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไม่พอได้ยังไง ก็คือสามารถมาใช้ Facility ห้องสมุดตรงนี้ได้ของ U of Bath เนาะเฮ้ยก็ดีนะ ก็คือแบบหลังจากอ่านหนังสืออย่างหนักหน่วงข้างในนั้นก็มานั่งหายใจมาอะไรใดๆ แล้ววิวความเขียวความเอยของ University of Bath ตรงนี้เลิศอยู่ หากคุณรู้สึกว่าได้รับวิตามินดีไม่เพียงพอในประเทศเกาะแห่งนี้ หรือว่าจะมาใช้ Facility ในส่วนของเล่นกีฬานะคะทุกคนที่ Sports Training Village เนาะคือมันยิ่งใหญ่มาก ถ้าใครนึกไม่ออกว่ายิ่งใหญ่เบอร์ไหน ไปย้อนดูที่ครั้งที่แล้วมากับมาท่าได้ เพราะว่าคือเคยมีsession กับแบบเทรนเนอร์และใดๆก็ตาม นักเรียนที่เรียนที่ Bath College เนี่ยสามารถมี access ตรงนี้ได้ แล้วก็ all free เนี่ยและความอังกฤษก็คือเหล่ามนุษย์ชาวเกาะจะออกมานอนผึ่งแดดกันแบบนี้ แม่แม่และในความที่ college เขาอยู่กลางเมืองแบบนี้ก็คือมันเลยง่ายมาก ด้านนี้คือ college ด้านนี้คือหอ ด้านนั้นคือ city center ก็คือเมืองคือจะไปช็อปไปกินไปดูหนังไปทำอะไรคือกิจกรรมล้านแปดและทุกอย่างคือเดินได้ ตอนที่พีทมาถึงที่เนี่ยนั่งรถไฟมาลงที่สถานีบาธเรียกแท็กซี่มาที่ college แท็กซี่บอกไม่ต้องขึ้นจ้ะแม่ คือเดินมาง่ายกว่า ไม่คุ้มแท็กซี่เลย ซึ่งพอเดินมาเอาเดินง่ายจริง สรุปว่าก็คือจากตรงเนี้ยเดินไปได้ทุกที่เดินไปเมืองไปตึกไปร้านอาหารไปนี่ไปนั่นไปโน่นนะคะ ก็คือเดินไปได้ทุกที่แล้วเดินได้อย่างสบายใจด้วยเพราะว่าบาธเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่ปลอดภัยที่สุดของที่อังกฤษ และทุกคนตอนนี้เราอยู่กับน้องแมนตาค่ะเด็กโกยูนิเย้ โรงเรียนอยู่ตรงนี้ หออยู่ตรงนั้นซูเปอร์เอเชียอยู่ฝั่งตรงข้าม ชีวิตต้องการอะไรเยอะกว่านี้อีก เออแล้วความงงก็คือหอของ Bath College มีแมว เป็นแมวผู้หญิงที่ชื่อจอน โอเคทุกคนและอีกหนึ่งเหตุผลที่เราควรจะมาเรียนที่ Bath College เพื่อมาเจอจอนแมวอะไรขี้อ้อนขนาดเนี้ยแวะมานั่งคุยข้างในหอของน้องแมนต้านิดนึงดีกว่านะคะทุกคนอยากรู้ว่าแบบเรียนที่เนี่ยคือเรียนหนักไหมคือตอนเราอยู่ที่ไทยคือเราเรียนที่ไหนมา
ผมเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่ไทยอะครับ ผมเรียน ไอ จี GCSE มาแต่ว่าแบบทีนี้ผมไม่ได้เรียนจบ
อ่าฮะอ่าฮะ
A level มา ผมก็แบบสอบสอบ
อ่าฮะ
ไอ เอล แล้วก็มาที่นี่
แมนต้าเนี่ยเรียน business ใช่ไหมเป็น foundation ใน
ครับ
business เตรียมจะเข้าบริหาร business management แล้วของเรายากไหม
semester หนึ่งอะผมโอเคมากเลย
โอเค
วันรอบนี้รอแทบตาย <laughs> Consumer Act อะไรพวกนั้นนะครับ
ก็มันก็สมมงแล้วว่าเธอ ก็เพราะว่าพอถึงจังหวะหนึ่งเธอแค่สอบให้ผ่านแล้วเธอก็เข้า U of Bath อะไรเงี้ยข้อดีข้อเสียของ Bath
หนึ่งปลอดภัย บาสมันเมืองปลอดภัยมาก คนที่นี่เป็นมิตรมากเลย ข้อเสียเหรอ ก็เมืองมันเล็ก ส่วนใหญ่ก็ผมก็ไปบริสตอลบ้าง
หรอ
ไปลอนดอนบ้าง
จากนี่ก็ไม่ไกลปะ
ก็นั่งรถไฟสิบห้านาทีอะครับ
เดี๋ยวแมนต้ามีเรียน sit in ไปนั่งเรียนกับน้องนิดนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาแมนต้ากับเพื่อนๆจากทีม Bath College มาลองทำข้อสอบภาษาอังกฤษที่เด็กไทยต้องเจอสำหรับเข้ามหาลัยกันค่ะทุกคน แล้วเราก็มีบัตร Bath ด้วยเหรอ อุ้ยรูปก็คือแบบ อุ้ยเธอก็คือจะมีแบบแบบ University of Bath เก๋ๆ เออ ก็คือขาครั้งหนึ่งก้าวเข้าไปใน Bath อะไม่เกินจริงหรอก
What I do without your notes to start with, you can't remember. So if you got stuck at the start, you couldn't work that top one out first. Okay?
เอาละค่ะทุกคนมาถึง part นี้กันแล้วนะคะ และนี่คือ <laughs> test ข้อสอบภาษาอังกฤษเตรียมเข้ามหาลัยของเด็กไทย มาดูกันนะคะ ว่าตัวแทนหมู่บ้านจาก Bath College น้องแมนต้าและพี่เจสของเรา จะเป็นยังไง ข้อสอบทั้งหมดของวันนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อสอบ mock test ตัวนี้เนี่ย จากเพจ Gat Eng Thailand นะคะ ใครที่อยากจะลองหัดทำข้อสอบพวกนี้หรือว่า mock test อะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปติดตามเพจของเขากันได้นะจ๊ะอ่ะ let's go.
Yep, so the question is, could you move over, please?
And then reply is blank.
Number one, no problem. I should be home in half an hour. Number two, of course, there's a pepper in the fridge. Three, yes, go ahead. The plate is on the table. Four, sure, sorry, I didn't realize I was taking up so much space.
คืออันนี้น่าจะแบบ test vocab ป่ะว่าแบบ move over แปลว่าอะไร ข้อแรกก็คือบอกว่าไม่มีปัญหา ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ถึงบ้านแล้ว หรือได้เลย มีพริกอยู่ในตู้เย็น ได้เลย จานอยู่บนโต๊ะแล้ว ได้เลยโทษทีไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว <laughs> ใช้พื้นที่เยอะ one two Three, four.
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 <laughs> Yes.
<laughs> Yeah, so move over is to ask somebody to kind of shift one way or the other. If they're in the way and you need to get to something, for example, so that's why I would say, sure, sorry, I didn't realize I was taking up so much space, because they're in your way and you need them to move.
Okay, next one.
Number two is, how come he was fired? And the answers are one, he has a dentist appointment. Two, if I were you, I'd accept the offer. Three, the new copiers are installed. And four, he was late for work all the time.
แมนตาก็คือนั่งยิ้มอยู่ในใจ One, two, three,
Four.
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 <gasps>
Woo!
เย้
Yay!
โอเค
<laughs>
ก็คือคำถามข้อนี้ก็คือบอกว่ามีความเป็นมาอย่างไรทำไมเขาถึงถูกไล่ออกทุกคน He was fired ก็คือเขาถูกไล่ออก ซึ่งคำตอบที่ fit in กับประโยคนี้อันเดียวนะคะ ก็คือ he was late for work all the time มาสายอยู่ตลอดเลย ข้อแรกบอกว่าเพราะว่าเขามีนัดกับหมอฟัน คือมันต้องเศร้ามากถ้าเราถูกไล่ออกเพราะว่าเรามีนัดกับหมอฟัน ตื่นเต้นนะเนี่ย
The chairperson's great leadership and hard work have brought the company to gap of its industry, integration, forefront, realization, position, and benefit.
Okay.
I got one in my mind, but I'm not sure if it gonna.
<laughs> Ooh, one, two, three, two.
Three.
Huh? What did you say?
My mind's like two or three.
Let's see the answer. See the answer. <gasps> It's two. คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ สองนะคะทุกคน forefront เนาะอ่ะมาแปลกันก่อน ภาวะผู้นำที่ดีเยี่ยมและการทำงานหนักของท่านประธาน ได้นำพาบริษัทไปสู่แนวหน้าของ industry integration ก็คือเหมือนเป็นการรวมกันก็อาจจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ position ก็ก็คือ position <laughs> ใช่ ไหม
So this is a long one, so there's two gaps on here to fill. Um, it's some classes in university are blank, while others are elective. Most classes that freshmen take cover the foundations for more blank classes, and the options are prescribed and upper, involuntary and difficult, recommended and mixed, compulsory and advanced, and introductory and continuing.
<laughs> One, two, three, four.
Four.
ถูกต้องทุกคนดิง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 คิดว่าอันเนี้ยสิ่งที่ช่วยมากๆก็คืออีอีปล้องแรกอะมันช่วยไว้ค่อนข้างเยอะนะ
Woo! You know, sort of opposites in the vocab, right?
Yeah, yeah. อ่ะลองแปลประโยคนี้กันก่อนนะคะทุกคนก็คือเขาบอกว่าบางคลาสในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างอืมในขณะที่หลาย ๆ คลาสเนี่ยเป็น elective ซึ่ง elective เนี่ยแปลว่าวิชาเลือกคำถามข้อเนี้ยถ้าเรารู้ว่า elective แปลว่าอะไร เราก็จะรู้ว่าอีปล้องแรกเนี่ยเราควรจะตอบว่าอะไรที่มันตรงข้ามกับวิชาเลือก ก็คือวิชาที่บังคับเรียน ซึ่งนั่นก็คือ compulsory ต้องมีต้องเรียนอะไรเงี้ย compulsory แล้วเขาก็บอกต่อว่าคลาสส่วนใหญ่ที่เด็กปีหนึ่งซึ่งจริงๆมันก็คือ freshman. In Thailand we call like first year freshie.
Right. Oh, okay. So that probably helps out.
<laughs> Yeah
I like that.
ซึ่งคลาสส่วนใหญ่ที่เด็กปีหนึ่งเลือกเนี่ย ก็จะค่อนข้างครอบคลุมพื้นฐาน วันนี้เราได้ยินคำนี้บ่อยมากคำว่า foundation นะคะ พื้นฐานเป็นพื้นฐานสำหรับคลาสที่ advanced มากขึ้นก็เลยตอบเป็นข้อ สี่ นั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะทุกคนขำๆกรุบกริบวันนี้นะคะ ข้อ ห้า ค่ะ
Um, so the question's got two gaps. It's to avoid contagion, large cities offer opportunities to access basic blank, such as essential hygiene and medical products. Both women and men living outside the capital city, blank, more challenges accessing these basic goods during COVID nineteen. Absurdities, amnesties, ambiguities, annuities, and amenities. And the option for number two is faced, facing, to face, having faced, or being faced.
Oh, now we have vocab and grammar testing.
Mm-hmm.
I love of the vocab there.
คือทีมงานแกงแหละ กูว่าอีข้อเนี่ยก็คือตั้งใจส่งมาแกงเวอร์ Number one first.
Yeah, okay.
One, two, three, five.
Five. Really good. <laughs>
Okay.
First time like in my head it's like one, but then you guys just say five. My mom just go five.
Yeah.
แรงมากนะแม่ย้อนเทปดูสิ One, two, three, five.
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 One, two, three,
Five.
one.
One.
Yes เริ่มจากการแปลอีประโยคนี้ก่อนเพราะว่ายาวมากเวอร์นะคะทุกคนก็คือ to avoid contagion แพร่เชื้อต่อการติดต่อของโรค ก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงนะคะ การติดต่อของโรคเนี่ย เมืองใหญ่ๆ หลาย ๆ เมืองมอบโอกาสให้เข้าถึงของที่เกี่ยวกับความสะอาดโดยพื้นฐานเนาะ essential hygiene หรือว่าหยูกยา สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องมาแปลอีชั้งหลังเนี่ยว่า essential hygiene and medical products like what are they the examples that they give แล้วพอมาดูที่ choice อะของอำนวยความสะดวกพื้นฐานก็คือคำว่า amenities อันเนี้ยยากเพราะว่า option อื่นๆ ก็คือเป็นคำที่แบบพีทไม่ค่อยแน่ใจเลย amnesties
Organizations and
Yeah, my in my head it's like the organization.
ขออนุญาตพอความหมายตรงๆขึ้นมาตรงนี้พอให้คำว่า face มาก็คือนอกจากแปลว่าหน้าแล้วเนี่ยเป็น verb ด้วยนะคะ ก็คือแปลว่าเผชิญหน้าหรือเผชิญกับก็คือผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเผชิญกับความท้าทายมากๆที่จะต้องไปหาของ basic ต่างๆ ผู้ชายกับผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเมืองหลวงเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยทั้งยวงเนี่ยก็คือเป็นประธานของประโยค ก็คือยังไม่มี verb เลยประโยคเนี่ยทั้งประโยคเขาทำอะไร อันเดียวที่เป็นกริยาแท้ในประโยคเนี่ยก็คือ e ข้อหนึ่งก็คือ face
Yeah, it's hard to sort of, you know, I just think it is that sort of know what's right, but actually coming to then explain it is very difficult for me. So I think if it's difficult for me, it's definitely going to be difficult for a non-native speaker.
<laughs> คือพีชชอบมากที่สิ่งเนี้ยพอเราได้นั่งทำกันอะมัน prove the point เหมือนกันนะ คนที่จะมาเรียนใน college ที่ let's say เป็นทางลัดที่จะเข้า U Top อะไรเงี้ย คือมันไม่จำเป็นต้องแบบมีภาษาอังกฤษที่แบบ perfect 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 ขนาดนั้น การที่เราจะได้ ไอ เอล ที เอล ส์ที่ถึงแล้วจะมาเนี่ย ก็คือมันเป็นเรื่องของการ practice การฝึกฝนเกี่ยวกับการทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของภาษาอย่างเดียว native เองก็แบบ vocab บางคำก็ยังไม่รู้หรือ grammar บางอันก็อธิบายไม่ได้อย่างเงี้ย That's it for today นะคะทุกคนอย่างที่บอกกันเนาะว่าพอได้มาเรียนที่นี่ปุ๊บเนี่ยก็เหมือนขาข้างหนึ่งได้ก้าวเข้าไปที่ University of Bath แล้วนะคะหนึ่งใน U Top ของโลกของประเทศอังกฤษใดๆก็ตามนะทุกคนถ้าเกิดว่ามาเรียน Foundation ของที่นี่แล้ว แล้วสุดท้ายเอาแบบ worst come worst สำนวนนี้ดี worst come worst แปลว่าถ้าท้ายที่สุดแล้วในกรณีที่แย่ที่สุดมาถึงเนี่ยว่าคะแนนเราไม่ผ่านที่จะเข้า U of Bath จริงเนี่ยอีตัว Foundation ตัวเนี้ยก็ยังสามารถใช้คะแนนเนี่ยไปยื่นใน U อื่นๆได้นะคะซึ่งใครที่อยากปรึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเข้าเรียนที่ Bath College หรือว่า University of Bath นะคะ สามารถติดต่อมาที่ Gouni ได้เลยเนาะปรึกษาฟรีฟรีฟรีนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะ ว่าพีชจะพาทุกคนไปดู college หรือโรงเรียนที่อังกฤษที่ไหนอีกเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้ว bye.